สบายดีสบายดีพี่น้อง เป็นอะไรหน้าตา มื้อนี้กับบรรยากาศก็ครึ้มครึ้ม บ่มูนมอนอีกคอหัวตกมอนละ ลูกก็นอนแต่เช้า ห้ากับเก้าโมงปลาย นอนตั้งแต่แปดโมง คิดว่ากินข้าวได้เลยสิมีแฮง ก็มีแฮง มีแฮงอยู่น้อยหนึ่ง เนาะ ก็ใครลื่นกินข้าวบ่ได้พี่น้อง เป็นอะไรหน้าตาจืด จ่อยแห้งบ่ กับบางทีมันก็ บ่มีแต่แพ้ท้องเลยพี่น้อง อาจสิมีแนวอื่นแทรกซ้อนเนาะ อันนี้แม่นเป็นความคิด ความเชื่อส่วนบุคคลเด้อ เพราะว่า เฮาคิดว่า อาจจะเป็นนำแบบ ชะตาขาด เนาะ ควันเที่ยว เพราะว่า ฝันบ่ดีมา ตั้งแต่อันนี้มานี่ฝันบ่ดีแล้วก็ลืมคิดสอด มื้อแลงนี่สิเฮ็ดอัน สืบสืบชะตา เฮ็ดกองควันไปให้เขาให้เขาเจ้าสูตร เจ้าว่าสิไคแน่เพราะว่า มีแต่เมื่อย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  เมื่อยบ่ฮู้สาเหตุอีหลีอหลอ จักหน่อยเพิ่นสิคิดว่าโอ้ย เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็สิบ่เข้าใจเนาะพี่น้องเพิ่นสิคิดว่าโอ้ย ซื้อแนวบำมาบำหลวกบำรุงมันก็ดีเอง บำรุงเฮาเมื่อยกินแล้วเฮาก็กินแล้วแต่มันก็ยังบ่มีมันยังก็ยังบ่ดีขึ้นหั้นนะ อันเพราะว่าฝันน่ะฝันบ่ดีพี่น้องฝันว่า เขาสิมาเอาไปอันข่มขืนไปเฮ็ด นั่นนี่ ต่อสู้กับเขาเมื่อยเมื่อย พันแล้วก็ลางเทื่อก็ไปบ้านอันนั้นบ้านอันนี้บ่แม่นฮอดบ้านขู่บ้านคนไปอยู่ใน บ้านผีบ้านสางพู้พันไปเรื่อยๆ ผู้เมื่อมาน่ะจนย้านพันน่ะ อืม อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลพี่น้องไผบ่เชื่อก็ผ่านไปเนาะ ไผบ่เชื่อก็ผ่านไปไผเชื่อก็เออ แล้วแต่ ไผเชื่อคือเฮาก็ว่ากันไปไผบ่เชื่อก็สุดแล้ว ความคิดแต่กี้เนาะโอ้ย กูกินข้าวได้กูคือสิมีแฮงยาวๆว่ะ แต่ก็ยังกินบ่เต็มที่ดอกก็แม่นอยู่ว่า กินได้แล้วมันสิมีแฮงโลดบ่นะก็แม่นมันก็ค่อยมีเหือมีแฮงไป แต่ก็กินข้าวได้มานี่ก็ หลายมื้อเติบเลยได้ กินกินก็พอปานนั้นแหละเนาะพี่น้อง กินแนวอื่นไปนำอยู่หมากไม้หมากตอก หากะ เออ หากะขาดมื้อวานนี่แหละหมากไม้วันอาทิตย์เนาะเพราะเป็นวันอาทิตย์ผัวบ่ได้ไปเวียกแล้วบ่ได้ซื้อมา แต่จันทร์ฮอดวันเสาร์น่ะก็ได้กินอยู่คู่มื้อหั้นแหละ ว่าจังหนึ่งก็อาทิตย์หนึ่งน่ะขาดแต่มื้อเดียวเท่านั้นแหละ วันอาทิตย์ มื้อนี้ก็มื้อแลงก็ได้กินแล้วนี่ เพราะว่าผัวมาแต่เวียกผัวเขาในเมืองเนาะ จักสิเฮ็ดแนวใดอยากส่วงอยากเศร้าพี่น้องเอ้ยเฮาน่ะใจสิขาดแล้วเมื่อยอิดเมื่อยนอนอยู่นี่นะ เป็นเดือนเดือนกว่าแล้วนี่นะ จักสิเฮ็ดจั่งเด้อ เอาไปเอามาแล้วช่วยเหลือตัวเองก็บ่ได้โอ้ยสมโพธิแท้ เดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้อง นี่บรรยากาศก็มื้อนี้อยู่กับลูกสองคนเนาะ ยิ่งแม่ก็ไปหาหน่อไม้ เด็กๆก็เมื่ออันหน้าย่าเขาเบิด สมุนมาเดียวก็เมื่อนำ ถ้าพ่อก็ไปเสียหญ้ามัน รอท่าถ้าแม่มาแต่หาหน่อไม้ว่าสิได้หรือบ่ แบบว่า เมื่อยแบบโอ้ยแบบ สุดๆ คันลุกได้ก็อยากลุกหั้นแหละแต่มันก็ลุกบ่ได้จะผัวว่าเจ้าก็ไปย่างเนี่ยจักสิไปย่างอะใด ไปย่างหน่อยหนึ่งก็เบิดแฮงแล้วก็เมื่อยแล้วทางที่ดีก็มานอนพักเอาแฮงพี้แหละ สุดแต่อยากลุกสุดแต่อยากมีแฮง มื้อแลงนี่แหละ สิเริ่มเฮ็ดมื้อแลงสิให้อันเพิ่นเอาไปสูตรมื้อแลง ผัน เมื่อย หูเมื่อมันน่ะจนย้านลางเทื่อน่ะพันน่ะหูเมื่อมาก็จนเมื่อย เมื่อยนำความพันน่ะ ก็สิหากะเฮ็ดก็แต่กี้ว่าโอ๊ย เป็นนำกินข้าวบ่ได้ว่ะ บัดกินข้าวได้ผัดเป็นคือเก่าแล้วอ้าวว่ะ ลองเบิ่งว่าหาเฮ็ด ไปหลายอันหลายแนวเบิ่งก่อนเด้อว่ะ ลูกก็นอนแต่เช้ามื้อนี้เพิ่นตื่นแต่ดึก ยิงแม่มาบ่ได้บ่ เขาขี่รถไปส่งไปหาแล้วเขาก็เมื่อบ้านเขาก็เมื่อหน้าหญ้าเขา ข้ามาแล้วก็ย่างมาเอง บรรยากาศงัวกับผูกแหละ ผูกกับป้านะหัน บรรยากาศเก่าๆบ่อนเดิมๆ คลิปกระเทบสิบ่ได้ลงบางมือกะ คิดไปคิดมามันบ่แม่นมันบ่แม่นแพ้ธรรมดาหรือใดนี่วะ คิดไปคิดมาก็คิดเป็นห่วงลูกผู้อยู่นำแหละ จักสิเฮ็ดจั่งใดอยากเศร้า เอาไปเอามาโลดลูกผู้อยู่ท้องอยู่ไส้หรือจักสิเป็นแนวใดจักสิอดทนส่ำเฮาได้หรือบ่ คิดไปคิดมาก็ย้านแหละเป็นห่วงแหละ ก็เป็นห่วงมาตลอดอยู่ดอกหัก โอ้ย มันเหิงโพดแหละมันเป็นเหิงโพดแหละ ห่วงนักขึ้นกว่าเก่า ย่านลูกเกิดมาบ่สมบกสมบูรณ์เนี่ยกับปานนี้ คิดไปอันหลายอันหลายแนวแน่ตัวเองก็ คิดย่านคิดกลัวไปเบิดแหละ จักสิได้ตัวเองก็อยากเศร้าเนาะบ่แม่นสิบ่อยากเศร้า ถ้าเบิ่งหน่อไม้ยิงแม่ต่อเด้อพี่น้อง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ได้บ่แม่จักดอกสี่ดอก เอาไปลูกเกือบไปหาแม่เลี้ย
มาตัวนั้น
ป้าเห็นแต่ปลายหน่อไม้บักใหญ่หนึ่ง อือฮึ อือฮึ อือฮึ
เจ็ดตัวนะ
ไปเอาซ่ามาดูเลยแม่สิจับออก
มันที่แก่เลย ทางหัวนั่นแหละ
พูนลูกพู พูนซ้ำพู พอเคี้ยวมาแล้วได้หะเนาะ ไปเอาคันซ้ำผู้มาแม่สีสอมสีต้มนี่
ได้
สะอ่อนเด้
นวด
หันนาคันซ้ำนะลูก เออ เออเอามา อืม
ได้
เอามา
ได้หน้าเราได้
บ่มันซ้ำโอ้ยเข็ดแขวเด้ มันบ่มันซ้ำมาเข้ามานำดอก อืม เจ้าสิแกงบ่ยาย บ่แกงก็ต้มเบิด กินแกงน้อยบ่พากันเจ็บท้อง เออเฮ็ดหากระแตก จำเขาสิไปคูดตำลังเจ้า ถ้าเป็นพวกอื่นนี่เขาคูดเอาแล้ว โก้โก้ ตั้งก็ส่ง โอ้ยสี่ดอกอะสี่ดอกลิโล โอ้ย มันพวมออกเนาะแม่เนาะ หวยนะมันสุ่มมันออกอยู่ดอก
เดี๋ยวกูบอกขามาเลย ครับนี่วะ
อืม เคียงก็ทับหนัง
มาขาดเสือขาดเสือมา
มาบักพ้น เปิดเล็กไข่เป็ดไข่ไก่ ต้มกินคักๆ ผู้ลูกไม้พ้นผู้
ตอนนี้น้ำ
พามีดมาดู
อ้ายดมได้น้าตาลำ
โอ้ยรับตาแล้วไปไว้แล้วบ่ สิมื่นเลยได้นี่นะ เอาไปแล้วเอาหอใส่แล้ว เอาไปหอใส่แล้วเด้ มื่นเลยได้นี่ได้ มันหอดใส่แล้ววะ เออเอาถอดเอาถอดไข่ไปอีแม่ไว้ ไปแล้วเด้อพี่น้อง ต้มหน่อไม้ อยู่หม้อพูแล้ว
ดุมนั่นไง
พบกันอีกคลิปใหม่มือใหม่พูดเลยพี่น้อง
น่า
บายบายเด้อเจ้า